วันนี้ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราไปเริ่มต้นกันในเขตพื้นที่ระนองก่อนนะครับ วันนี้มีการแจ้งเตือนในเขตพื้นที่ระนองท่านผู้ชม ระนองมีการแจ้งเตือนนะครับในช่วง บ่ายจัดๆวันนี้ในช่วงบ่ายจัดๆท่านผู้ชมครับปรากฏว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของช้าง ช้างตกมัน และบ่าวเล็กได้ไปติดตามจากเพจของสถานีวิทยุกระจายเสียงของจังหวัดระนองนะครับซึ่งเป็นของกรมประชาสัมพันธ์สวทระนองได้มีการแจ้งพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่ตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีบอกว่าให้ระมัดระวังสักนิดช้างตกมัน ปรากฏว่ามีความคืบหน้าในช่วงเย็นๆวันนี้คือช่วงบ่ายจัดๆมีการประกาศว่าช้างตกมันแล้วถือควานช้างไปแล้วสองศพ รวมไปถึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย กาสรุปสองศพและหนึ่งรายที่ได้รับบาดเจ็บ จนกระทั่งว่าในช่วงเย็นๆวันนี้ท่านผู้ชมครับได้มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าช้างที่ตกมัน ชื่อพลายติ๊กเป็นช้างเพศโพนะครับตัวโพพ่อแม่พี่น้องครับช้างที่ตกมันนั่นตัวโพ แล้วก็มีอาการตกมัน ช่วงระหว่างที่สำแดงอาการนี่ก็บอกว่าควานช้าง นำไปลากไม้ยางในสวนยาง แล้วปรากฏว่าจู่ๆ พลายติ๊กท่านผู้ชมครับเกิดอาการขึ้นมาทันทีทันใด เสียงฝืดฝาดฝืดฝาดแล้วก็หันไปเห็นควานช้างจากที่คุณหน้าคุณตามีความสนิทสนมกันมาก่อนหน้านี้เริ่มไม่รู้จักแล้ว และก็ทำร้ายควานช้างที่อยู่ไกลๆเสียชีวิตทันทีสองศพ นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านท่านผู้ชมครับได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน ปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยครับ ต้องยิง ปืนลูกดอกยาสลบซึ่งทำให้พลายติ๊กสงบลงได้ ท่านผู้ชมครับประเด็นนี้เกิดขึ้นสร้างความตกอกตกใจให้กับพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่กระบุรีตำบลลำเลียงปรากฏว่าพลายติ๊กนะครับหลังจากที่ทำร้ายควานช้างจนกระทั่งเสียชีวิตสองราย และก็ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงที่ไปแลเหตุการณ์แล้วได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ก็ออกไปดูท่านผู้ชมครับแม่เอ้ยจัดคล้าวโกรจริงๆกะทุกช้างตัวดังกล่าวทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลระนอง ในส่วนของปศุสัตว์จังหวัดระนองนะครับนายอนุรักษ์ท่าบุตรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์กระบุรีหลังจากได้รับแจ้งก็เดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับนำปืนยิงลูกดอกยาสลบไปยิงพลายติ๊กซึ่งมีอาการง่วงซึม และก็ลดอาการตกมันเพื่อให้มีอาการง่วงซึมและก็ลดอาการตกมันท่านผู้ชมครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ยืนเล่งเลยท่านผู้ชมครับในระยะที่ไม่ห่างกันเท่าใดแต่อย่าไกลเกินเดี๋ยววิ่งไม่ทัน ยิงปัก ปัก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 ยิงไปห้าดอกท่านผู้ชมแล้วเมนมันจับว่างท่านผู้ชมเออโผล่ข้าวเปล่าแค่สามดอกอีกสองดอกลมปัดวื้อปนวื้อปนแม่เมนจริงปฏิมือยิงท่านผู้ชมครับหลังจากที่ยาเริ่มออกฤทธิ์พลายติ๊กเองก็เริ่มนิ่งมากขึ้นท่านผู้ชมครับสังเกตได้ว่าใบหูเนี่ยจะติดกระพือพับพับพับเริ่มเบาลงเบาลงเบาลงนั่นหมายความว่าช้างเริ่มนิ่งมากขึ้นควานช้างนะครับก็ได้นำเชือก นำช้างอีกเชือกนึงท่านผู้ชมครับควานช้างได้นำจากนำช้างอีกเชือกนึงเป็นช้างซี่ดอชื่อพลายสงข้าวไปประกบพลายติ๊กพลายติ๊กก็ไม่หมดฤทธิ์สักทีเดียวท่านผู้ชมครับก็พยายามเดินลบนี้พยายามเดินเลียงเลียงลบลบตามที่มีสติอยู่นั่นแหละแต่ปรากฏว่าเดินไปได้ประมาณสักห้าสิบเมตรก็ต้องหยุดนิ่ง คือช้างมันไม่ได้ลมเหมือนกับสัตว์อื่นๆนะท่านผู้ชมครับเพราะถ้าช้างลมนี่กลายเป็นเรื่องอื่นเพียงแต่อาศัยว่าซึม สงบเยือกเย็นขึ้นหลังจากนั้นท่านผู้ชมครับหลังจากที่เอาพลายทรงก็คือช้างซี่ดออีกเชือกนึง ข้าวไปประกบแล้วก็เอาโซ่ไปคล้องที่ตีนช้างและก็ผูกมัดไว้เพื่อสังเกตอาการต่อไปทำกลางไทยมุงท่านผู้ชมครับไล่คนก็ยืนใจจดใจจ่อไล่คนก็แสดงถึงอาการดีใจว่าฮ่า คลองได้สำเร็จแล้วลามได้สำเร็จแล้วกาวากันตามนั้นท่านผู้ชมครับแต่เด้พอย้อนดูประวัติสำหรับพลายติ๊กท่านผู้ชมครับ พลายติ๊กนี่อายุอานามกับใกล้เคียงกับบ่าวเล็กท่านผู้ชมครับเพราะอายุประมาณสักสี่สิบปี แล้วที่น่าตกใจก็คือตามประวัติพลายติ๊กท่านผู้ชมก่อนหน้านี้เคยมีประวัติทำร้ายควานช้างและกระเจ้าบ้านเสียชีวิตมาแล้วทั้งหมดสามศพ ก่อนหน้านี้นะครับ จะผ่านมากี่ปีเหนือข้าวไม่ได้ระบุแต่ว่าเคยมีประวัติคราชีวิตคนมาแล้วซ้ำศพจนกระทั่งเกิดเหตุอีกครั้ง วันนี้โดยการคราชีวิตควานช้างที่ใกล้ชิดกับพลายติ๊กไปอีกสองศพและกับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย ในส่วนของนายอนุรักษ์ปศุสัตว์จังหวัดระนองครับบอกว่าอาการตกมันของช้างเกิดจากช้างมีอาการติดสัดและก็มีฮอร์โมนเต็มที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์เมื่อมีคนลือสัตว์อื่นๆเข้าไปใกล้จะเกิดอาการดุร้ายและก็พร้อมที่จะทำร้ายโดยเฉพาะควานช้างที่อยู่ใกล้ชิดท่านผู้ชมครับคือด้วยความคุ้นเคยควานช้างเองก็คิดว่าคงไม่เป็นไรมั้งเพราะเราอยู่ด้วยกัน เราอาศัยอยู่ด้วยกัน คิดว่าคงจะควบคุมได้ท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่อันตรายและที่สำคัญก็คือพลายติ๊กเชือกดังกล่าวคราชีวิตมาแล้วทั้งหมดรวมไปถึงวันนี้ด้วยนะครับ ห้าศพและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับสำหรับญาติญาติของควานช้างวันนี้ที่เสียชีวิตไปสองราย เจ้าหน้าที่หลังจากที่วันลามพลายติ๊กเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่มูลนิธิเป็นเรื่องของแพทย์เวรเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจและท่านผู้ชมครับที่จะเข้าไป เพื่อที่จะกู้ซากรางออกมาไปชันสูตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมครับถามว่าน่ากลัวไหมโอ้บอกได้คำเดียวท่านผู้ชมครับน่ากลัวไม่น้อย